ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยพาประกันภยัยทิปอัพทูมายโทรหนึ่ยาสีฟันสมุนไพรดอบบิลคู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่อปออมป้อมปะปอม,ปอม,ปอม ปามปามปามฮฮ่สวัสดีท่านทั้งหลายข้าคือเจ้าสัวอาเฮียอาตีจอมยุทธเข้มข้าเป็นคนจีนที่หล่อที่สุดในจังหวัดกระบี่และวันนี้ข้าได้ปามมาล็อตใหญ่โอ้ยเพราะว่าปามเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดกระบี่วันนี้ข้าจะต้องรวยอย่างแน่นอนปาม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  ข้าจะรวยอย่างแน่แท้เพราะว่าข้าได้ปามมาเยอะแยะเลยหยุดนี่คือการปนสองปามมาดี๋ยวนี้เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะข้าจนทำแะไรคูจักร่ะเฮ้ยข้าไม่ให้เอามาเ๋ยนี่เสียดีหรือเสียด้วยน้ำตาเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นตก้ามศพข้าไปก่อนละวายเฮือกเฮ้ย <pH itus> <Wall Imma> เป็นอะไรมาข้าโดนไอ้จนหำแหลมันทำลายแล้วมันก็เอาปลาของข้าไปหมดเลยเ <c oughs> ต้นยังอยู่ไม่ใช่เหรอมันอยู่แต่ตน้นมันก็ไม่มีประโยชน์ปลาเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่รากลำต้นลูกก้านใบของมันแล้วก็สุดท้ายก็คือทางตอนเนี้ ตอนนี้ทางปาล์มมีมูล,ลค่าสูงนะผมจะบอกให้นะรากเอาจากสารได้ต้นก็พาแปรรูปเป็นกล่องฟูมที่ใส่อาหารได้ใบก็ไปอาหารแพะได้แล้วก็ก้านทําไม้กวาดและตอนนี้ที่มหาสารเดียวก็คือทางของมันทางปาล์มใช่เนี่ยเราทำที่ตัวเนี้ยจากสารเห็นไหมโอ<ฮ>้เป็นเชลล์มแล้วก็เราทําได้เยอะมากกว่านี้โอ<ฮ>้โหแสดงว่าปาล์มเนี่ยสามารถสร้างอะไดได้ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมท่านถูกต้อง จะกลับพารวยเหมือนเดิมได้หรือเปล่าท่านชัดเจนเลยยนขอไว้วานท่านช่วยเป็นอาจารย์สอนข้าทำงานจากป่าด้วยเถอดได้เลยครับได้ได้ไได,ได,ได้เดี๋ยวไปดูโอเคข้าไปทางนั้นก็ได้ ได้มาแล้วเอาไปทำไงต่ออาจารย์เอาไปต้มเพื่อเอาแป้งแป้งออกออกจากในเนื้อของมันนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นแป้งคล้ายๆไม้ไปใช่ไหมมันไม่แป้งไม่แป้งที่าทีก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับอาจารย์เพราะตอนนี้ความฝาดของในในเนื้อของนื้อของปลาเนี่ยจะออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เชื้อราตัวมอด ออน,นี้โ้โโหท่านให้วิชาข้าขนาดนี้ข้าขอคารวะท่านปรมามจารย์แาบล่า<ะ>เห็นไหมล่ะว่าต้นปาล์มไม่ได้มีดีแค่ผลสามารถใช้ได้ทั้งต้นแล้วชาวบ้าน ก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเฮงๆรงรวยๆกบีไร้เทียมททนเฮ้ยมันยังไม่ตายไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าไม่กลัวพวกไอ้หรอกเฮ้ยข้าไม่กลัวหรอกไอ้ข้าไม่กลัวไอ้หรอก